หนุมานถูกจัดเป็นเครื่องรางยอดนิยมของคนไทยมาอย่างช้านาน ต้นตำรับหนุมานยอดนิยมเบอร์หนึ่งของเมืองไทย หลวงพ่อสุนวัดศาลากุล ว่ากันว่ามีฤทธิเดชมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ครบครัน ปัจจุบันถ้าแท้และทันก็ต้องว่ากันที่หลักล้านบาทครับ พระสมเด็จทรงสัตว์มงคล พิมพ์ทรงหนุมาน หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลยอดนิยม ซึ่งมีพุทธคุณสูงเป็นที่สอดแสวงหาของนักนิยมสะสมวัตถุมงคล เชื่อกันว่ามีพุทธคุณในทางด้าน เสริมอำนาจวาสนาและช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งยังเป็นมหาอุดคงกระพันชาตรี ปัจจุบันถ้าแท้และทันหลวงพ่อปาน สนนราคาเช่าหาหลักล้านบาทครับ หนุมานมีลักษณะเป็นลิงเผือก มีขนเพชร มีเขี้ยวแก้วอยู่กลางเพดานปาก หาวเป็นดาวเป็นเดือน มีสี่หน้าแปดกร และที่สำคัญหนุมานจะไม่มีวันตาย เนื่องจากเป็นลูกของพระพายกับนางสวาหะ เมื่อถึงคราวต้องสิ้นชีพดับชีวัน เพียงแค่โดนลมพัดผ่าน หนุมานก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในบัดดล หนุมานคือพญาวานรผู้มีตบะมหาอำนาจ เป็นสุดยอดขุนพลผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดช รวมถึงความเป็นนักรักตัวฉกรรจ์ พระเกจิคณาจารย์ตั้งแต่โบราณกาลต่างก็มีความนิยมสร้างวัตถุมงคลในรูปลักษณ์ของหนุมาน เป็นเครื่องราง เป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณโดดเด่นในทางด้าน ความเป็นผู้นำทางด้านการปกครอง เสริมอำนาจเสริมบารมี ช่วยให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และคุ้มครองป้องกันภัย จากศาสตราวุธทุกชนิด ทั้งขจัดปัดเป่า ภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง และให้โชคให้ลาภตลอดถึงให้คุณด้านเมตตามหานิยมอีกด้วย พระสมเด็จขี่หนุมาน มงคลหนึ่งร้อยแปดประการ หลวงปู่คีบธีระปัญโย วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม จัดสร้างน้อย ห้าสิบเก้า ลัง หรือเท่ากับ ห้าพันเก้าร้อย องค์ การันตีฝังตะกรุดทองคำแท้ในลัง สิบ องค์ การันตีฝังตะกรุดเงินในลัง ยี่สิบ องค์ การันตีฝังตะกรุดสามกษัตริย์ในลัง สามสิบ องค์ การันตีเนื้อผงน้ำมันพิเศษ สิบ องค์ การันตีเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบง การันตีในลัง สิบ องค์ ร่วมบุญเช่าบูชาลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น เจ็ดร้อย บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ การันตีพระสวยทุกองค์ครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษก พระปลุกเสกแล้วในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ โดยมีรายนามพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกดังนี้ครับ หนึ่ง หลวงปู่คีบธีระปัญโย วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม สอง หลวงปู่ตีปวโร วัดดอนนิรมิตจังหวัดชัยนาท สาม หลวงพ่อสารันจันทูปโม วัดดงน้อยจังหวัดลพบุรี สี่ หลวงพ่อติ๋วทิตวัฒโน วัดมณีชลขันธ์จังหวัดลพบุรี ห้า พระอาจารย์จี้ ฐานะสีโล วัดธรรมิการาชจังหวัดชัยนาท หก พระอาจารย์สมคองสุเมโท วัดกลางรุ่งอรุณจังหวัดอำนาจเจริญ เจ็ด พระอาจารย์เลี้ยงธีระวโร วัดจอมเกตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา